ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกท็อตแนมฮอตสเปอร์มีโอกาสใสๆที่จะเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย หลังจากเล่นในบ้านเอาชนะดินาโมซาเกร็บ สองต่อศูนย์ แบบไม่ระบมเท้าสักเท่าไหร่ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาพวกเขามีโปรแกรมเลกสองในการไปเยือนซาเกร็บที่โครเอเชีย ซึ่งเจ้าถิ่นก็กำลังประสบปัญหากุนซือลาออกเนื่องจากต้องโทษคดีก่อนเกมจะแข่งเลกสอง แต่ปรากฏว่าไก่เดือยทองกลับพลาดให้กับเจ้าบ้านแพ้ศูนย์ต่อสองในช่วงเวลาปกติทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษและไปโดนประตูชัยพ่ายไปสองต่อสามตกรอบอย่างพลิกล็อก จากผลงานดังกล่าวสเปอร์กลายเป็นทีมอังกฤษรายที่สองต่อจากเลสเตอร์ซิตี้ที่ตกรอบฟุตบอลยุโรปซึ่งมันทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลเป็นอย่างมาก ถ้าตกรอบแบบปกติเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อก็ว่าไปอย่าง แต่นี่คือเจอทีมที่ควรชนะ แถมยังมีสองประตูตุนไว้ก่อน ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามไม่แปลกเลยนะครับที่เขาจะถูกวิจารณ์เละแบบนี้ ซึ่งนี่ไม่ได้เป็นหนแรกที่โชเซ่ มูรินโญ่คุมทีมแล้วพ่ายแพ้แบบน่าผิดหวัง วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กขอนำเสนอ ห้า แมตช์ความพ่ายแพ้ที่ย่ำแย่ที่สุดของโชเซ่ มูรินโญ่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ เกมแรกลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ธันวาคมปี สองพันสิบแปด เกมสุดอัปยศของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมัยที่โชเซ่ มูรินโญ่มาเป็นผู้จัดการทีม สถานการณ์ในตอนนั้นถือว่ากำลังไหลลงคลอง และมันกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของทีมกับกุนซือชาวโปรตุเกส การเล่นที่ไม่เป็นโลเป็นพายไม่มีแท็กติกอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ลงไปในสนามเพื่อหวังจะรถบัสเพียงอย่างเดียว แน่นอนว่าแฟนบอลปีศาจแดงจะต้องจดจำแมตช์นี้ไปจนวันตาย การครองบอลแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงหกครั้งเข้ากรอบสองเตะมุมไปแค่สองหน ขณะที่ลิเวอร์พูลครองบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงถึง สามสิบหก ครั้งเข้ากรอบ สิบเอ็ด และเป็นประตูถึง สาม ลูก มันกลายเป็นเกมที่ง่ายที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ และมันเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าเหลือเชื่อสุดๆสำหรับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดและกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากมายอย่างโชเซ่ มูรินโญ่ แมตช์ที่สอง บาร์เซโลนาชนะเรอัลมาดริด ห้าต่อศูนย์ พฤศจิกายนปี สองพันสิบ มันเป็นหนแรกที่มูรินโญ่คุมทีมและแพ้คู่แข่งขาดขนาดนี้นะครับ ผลงาน ห้า ประตูจากซาบี เปโดร ดาบิดบิยา และเจฟเฟนโซเรส มันทำให้เป็นเอลกลาซิโกที่ขาดที่สุดในรอบ สิบ กว่าปี ความผิดพลาดมาพร้อมกันทุกอย่างนะครับ ทั้ง ห้า ประตู ใบแดงท้ายเกมของเซคิโอ รามอส และการโชว์ความเทพของลิโอเนล เมสซี่ในการทำสองแอสซิสต์ แม้แต่เจ้าตัวเองก็ต้องยอมรับว่านี่คือเกมที่แย่ที่สุดในช่วงชีวิตที่เขาเป็นกุนซือ การเสีย ห้า ลูกโดยที่ยิงไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียว กับกุนซือที่ได้ชื่อว่าคุมทีมไหนก็หวังผลการแข่งขันได้เสมอแบบเขา เกมที่สาม เชลซีแพ้แบดฟอร์ด สองต่อสี่ มกราคมปี สองพันสิบห้า ฟุตบอลมันคือสิ่งที่สวยงามนะครับ นี่คือสิ่งที่โชเซ่ มูรินโญ่พูดหลังจากที่พ่ายแพ้กับแบรดฟอร์ดซิตี้ร่วงตกรอบ เอฟ เอ คัพทีมที่อยู่ต่ำกว่าเขาถึง สี่สิบเก้า อันดับ เชลซีนำคู่แข่งจากลีกวันอังกฤษอยู่ถึง สองต่อศูนย์ ในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ มันน่าจะเป็นเรื่องง่ายแล้วที่พวกเขาจะเข้ารอบต่อไปเมื่อสิ้นเสียงนกหวีด พวกเขานำ สองต่อศูนย์ ตั้งแต่ สามสิบแปด นาทีแรก แต่ทีมเยือนก็ไม่ได้ประตูตีไข่แตกก่อนหมดเวลาเพียงแค่ สี่ นาที มันกลายเป็นว่าครึ่งหลังหนังคนละม้วนนะครับ เจ้าถิ่นโดนไก่แจ้กดรัว สาม ประตูร่วงตกรอบฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดไปในรอบ สี่ มันเป็นอีกหนึ่งเกม เอฟ เอ คัพที่ขนานนามว่าเป็นรายการแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในฤดูกาลนั้น เชลซีจบลงด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์ ซึ่งเกมนี้เกมเดียวอาจจะเป็นจุดด่างพร้อยเดียวของเขาในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เกมที่ สี่ เลสเตอร์ซิตี้ชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง ธันวาคมปี สองพันสิบห้า จากฤดูกาลที่เป็นดับเบิลแชมป์มาในซีซั่น สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมากมายนะครับด้วยประเด็นของเขาที่เกิดขึ้นกับหมอเอวากาเนโรมันทำให้ฟอร์มของเชลซีนั้นร่วงลงอย่างน่าใจหาย จุดสุดท้ายของเขากับเชลซีที่เชื่อว่าจะไม่มีการกลับมา return ทีมนี้อีกครั้งแล้วก็มาจากความพ่ายแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งต่อสอง สกอร์อาจจะไม่ได้ขาดเละเทะหรือพลิกล็อกอะไรมากมาย แต่มันเป็นความพ่ายแพ้เกมที่ เก้า จาก สิบหก นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมันทำให้ทีมอย่างเชลซีหล่นไปอยู่อันดับ สิบหก ของตารางเขาสูญเสียอำนาจในห้องแต่งตัวไปโดยสิ้นเชิง เกมการเล่นของทีมก็สเปะสปะ มันพลิกผันอย่างรวดเร็วเพียงแค่ไม่กี่เดือนจากที่สิงโตน้ำเงินครามชูโทรฟี่พรีเมียร์ลีกไป และแน่นอนนะครับเขาถูกไล่ออกในเช้าวันถัดมาที่มันตลกร้ายกว่านั้นก็คือ เมื่อทีมได้แต่งตั้งกุสฮิดดิ้งเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราว ทีมก็เล่นดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ มันยิ่งทำให้เป็นการตอกย้ำว่ามันหมดเวลาของเขาแล้วในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แมตช์สุดท้ายเวสต์แฮมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง กันยายนปี สองพันสิบแปด แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงกระอักกระอ่วนไม่น้อยนะครับ หลังจากที่มูรินโญ่เริ่มออกลายให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิไปเสียทุกสิ่งนะครับ แม้กระทั่งนักเตะของตัวเอง ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็มีมาตลอดนะครับตั้งแต่ย้ายเข้ามาเป็นโค้ชในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ก่อนเกมที่ลอนดอนสเตเดียมก็มีเรื่องฉาวเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อมีคนจับภาพในสนามซ้อมได้ เป็นเหตุการณ์ที่ปอป็อกบาและตัวมูรินโญ่มีปากเสียงกัน ซึ่งไม่ใช่แค่กับนักเตะนะครับ กับบอร์ดบริหารที่ไม่ซื้อนักเตะให้ตามต้องการก็เช่นกัน เวสต์แฮมซัดสองประตูไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ เป็นเกมที่เล่นได้อย่างย่ำแย่สำหรับแมนยู ลงสนามด้วยการมีเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนแต่กลับโดนยิงถึงสามประตู แม้ว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะมาตีไข่แตกให้กับทีมได้ แต่สถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ สุดท้ายก็มาโดนยิง สามต่อหนึ่ง ทำให้ทีมแพ้ไปอย่างสบายๆ มันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่สามในรอบ เจ็ด เกม ทำให้แมนยูออกสตาร์ทซีซั่นได้แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปี และมูรินโญ่ก็ถูกไล่ออกในอีก สิบ เกมต่อมาก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์